สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า เรามาถึงครึ่งเดือนสำหรับเดือนกันยายนแล้วนะครับ เวลาก็ผ่านไปไวมาก แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะผ่านมาถึงครึ่งเดือนได้เนี่ย ก็โดยพระคุณของพระเจ้า พี่น้องครับในเช้าวันนี้เรามาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ในเช้าวันนี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถ้าพี่น้องมีเวลาก็สามารถอ่านทั้งบทนะครับ เราก็จะเห็นถึง ความ ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในการทรงสถิตอยู่ทุกที่ แต่ในเช้านี้ผมอยากจะยกข้อพระคัมภีร์มาใน ตอนข้อที่ เจ็ด ถึงข้อที่ สิบสอง นะครับ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องในหัวข้อที่บอกว่า ทรงเฝ้าดู ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เนี่ย ดาวิดกำลัง เขียนแล้วก็ ยืนยันว่าพระเจ้าเนี่ย ทรงสถิตอยู่ทุกแห่งทุกหน ไม่มีที่ใดที่พระเจ้าไม่สถิตอยู่ ถ้าพี่น้องอ่านนะครับ แล้วก็มาถึงในข้อที่ เจ็ด เป็นต้นไปถึงข้อที่ สิบสอง เนี่ย ดาวิดกล่าวว่า ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์ พระองค์ก็สถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตาย พระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออก หรือถ้าข้าพระองค์อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตก แม้ที่นั่น พระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะฉวยข้าพระองค์ไว้ และถ้าข้าพระองค์จะว่า ความมืดจะบังข้าไว้แน่ทีเดียว และความสว่างรอบข้าจะเป็นกลางคืน สำหรับพระองค์แม้ความมืดก็ไม่มืด กลางวันก็สว่างอย่าง กลางคืนก็สว่างอย่างกลางวัน ความมืดเป็นอย่างความสว่าง พี่น้องครับ ดาวิดกำลัง บรรยาย ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ดาวิดไม่ได้สงสัยพระเจ้านะครับ แต่ดาวิดกำลัง พูดถึงความจริงของพระเจ้า ว่าพระองค์นั้นอยู่ทุกที่ทุกแห่ง แล้วดาวิดก็ลองคิดว่า ดาวิดจะไปไหนได้ที่จะไม่เจอพระเจ้า พี่น้องเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่า มีช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเจอพระเจ้า เคยมีไหมครับ ช่วงเวลาไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเจอพระเจ้า ก็คือช่วงเวลาที่เราไม่รู้สึกว่าพระเจ้า อวยพรเรา ไม่รู้สึกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าพระเจ้าไม่อวยพร หรือบางครั้งเรารู้ไม่เราไม่ได้รับสิ่งที่เราอยากได้ที่เราขอต่อพระเจ้า หรือเรางอนพระเจ้าเราไม่โอเคกับพระเจ้า เวลานั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเจอพระเจ้าเลยเราไม่อยากคุยกับพระเจ้าเลย เราก็รู้สึกเราเคยคิดว่าเราอยากจะหนีไปไหนที่จะไม่เจอพระเจ้าไหมครับ พี่น้องเคยมาถึงขั้นนี้ไหมครับว่า เราอยากจะหนีจากพระเจ้าไปไม่อยากรับรู้เรื่องพระเจ้าไม่อยากให้พระเจ้าเห็นเรา เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ถ้าเราเคยมีความรู้สึกแบบนี้ เราก็ได้คำตอบในพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้เรียบร้อยว่า ไม่มีที่ไหนที่เราจะหนีพระเจ้าได้ เพราะดาวิดพูดไว้นะครับ ดาวิดคือดาวิดจินตนาการและ พูดถึงสวรรค์แดนคนตายตะวันออกตะวันตก คือดาวิด คิดถึงทุกที่ที่สามารถจะไปได้นะครับ ดาวิดบอกว่าแม้ว่าเขาจะขึ้นไปสวรรค์ นะครับในข้อที่แปดเนี่ยจะหนีไป สวรรค์เนี่ยพระเจ้าก็อยู่ที่นั่น หรืออ่ะไม่ไปสวรรค์ลงมาด้านด้านล่างที่เป็นแดนคนตายหรือว่านรกเนี่ยพระองค์ก็อยู่ที่นั่น หรือเขาจะบินไปไกลถึงที่ตะวันออก ตรงข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกนะครับก็คืออีกฟากฝั่งหนึ่งของโลกเนี่ย พระเจ้าก็อยู่ที่นั่น หรือเขาจะไปอีกฝั่งหนึ่งทะเลตะวันตก ก็คือฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พระเจ้าก็อยู่ที่นั่น หรือเขาบอกว่า อืม ให้ความมืดเนี่ยปิดบังเขาไว้ เขาพยายามจะใช้ความมืดเพื่อจะปิดบังเขากับพระเจ้าไว้ แต่พระเจ้าบอกว่าสำหรับพระเจ้านั้นความมืดก็เหมือนความสว่าง หมายความว่าไม่มีความมืดสำหรับพระเจ้าพระองค์ทรงเห็น แจ้งชัดเจน พี่น้องครับ ความจริงของการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ย หนุนใจเราแบบนี้นะครับบอกว่า ไม่ว่าเราจะ หนีไปไหน คิดอะไรอยู่พระเจ้าก็อยู่ที่นั่น การทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ยเป็น เป็นกำลังให้กับเรานะครับ เพราะว่าพระเจ้านั้นทรงสถิตอยู่ทุกแห่ง เราก็เลยได้รับการเฝ้าดูจากพระเจ้า พี่น้อง ชอบไหมครับว่ามีคนที่คอยดูแลเรา ผมใช้คำว่าพระเจ้าทรงเฝ้าดูเรา เปรียบเสมือนพ่อแม่ที่คอยนั่งเฝ้าดูลูก เวลาเด็กเล็กๆนะครับ เวลาที่เรามีลูกใช่ไหม เราก็จะเอาลูกเราไปเล่น หรือเด็กเล็กๆที่เราลูกของเราเนี่ย เวลาเขาเป็นเด็กๆเนี่ย เราแทบจะไม่ให้เขาพลาดสายตาเราไปเลย เราจะจ้องมองคอยเฝ้าดูทนุถนอมแบบนั้นเลยนะครับ เพราะว่ากลัวอันตรายจะเกิดขึ้น หรือว่าเขาต้องเด็กต้องการอะไร เราก็จะช่วยเหลือ เปรียบเสมือนเนี่ยพ่อแม่ดูแลลูกอย่างไม่ขาดสายตา ดีไหมครับ ดีใช่ไหมครับ เวลาที่เรามีพระเจ้าคอยดูเราก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นสิ่งที่เราอุ่นใจว่าโอ้พระเจ้าอยู่กับเรา ในเช้านี้ก็อยากจะหนุนใจเราว่า ไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรก็แล้วแต่ ชีวิตเราจะเจอความทุกข์ความสุข เจอปัญหา เจอ เอ่อ สิ่งที่เราไม่เป็นตามที่เราคาดหวังเนี่ย ให้เรามั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าทรงอยู่กับเรา เราไม่เคยอยู่ตามลำพัง ในขณะที่เราไม่มีเพื่อน เราถูกสังคมรังเกียจเรา เพราะว่าเราต้องเชื่อพระเจ้าเนี่ย ให้เรามั่นใจว่าเราไม่เคยอยู่ลำพัง พระเจ้าทรงอยู่กับเรา พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา หรือบอกเราบอกว่าเราจากบ้านเราไปไกลมากเลยไปทำงานต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ย มันไกลมากเลยเราไม่ได้มาเข้าโบสถ์เนี่ย ให้เรารู้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหนสุดขอบฟ้า พระเจ้าก็อยู่กับเรา เราจะไปไหนพระเจ้าก็อยู่กับเรา แม้เราไปสวรรค์พระเจ้าก็อยู่กับเรา แต่ขออย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ไปนะ เราจะไม่ไปข้างล่างแน่นอน เราต้องไปข้างบนนะครับ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องแบบนี้นะครับ ปัญหาความกลัวหรือความสับสนที่เปรียบเสมือนเป็นความมืดในชีวิตเนี่ย ให้เราเห็นว่าพระคัมภีร์บอกว่าสำหรับพระเจ้าไม่มีความมืด ความทุกข์ปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอเนี่ย ที่มันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นวันที่มืดมนหรือว่าความมืดมนในชีวิตเนี่ย ให้เรารู้ไว้ว่าสำหรับพระเจ้าสว่าง มีทางออกเสมอ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้เรามั่นใจแบบนี้เนาะ พระเจ้าทรงเฝ้าดูเรา เมื่อพระเจ้าเฝ้าดูเราเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าเราจะไม่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแน่นอน พระเจ้าทรงอยู่กับเรา และทุกที่ที่เราไปนั้น เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วย ไม่ว่าที่นั้นจะไกลหรือลึกแค่ไหน พระเจ้าก็อยู่ที่นั่นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เตือนใจเราแบบนี้ด้วย บอกว่าถ้าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิต ในขณะเดียวกันก็ให้เรามั่นใจว่าเราจะสามารถเผชิญทุกอย่างได้โดยพระเจ้าที่คอยดูแลเรา นะ พระองค์ก็เป็นผู้ช่วยในชีวิตของเรา ให้เราเข้มแข็งและให้เรา ยึดมั่นในพระเจ้าไว้และอย่าลืมที่จะขอบคุณพระเจ้าด้วยเนาะเพราะว่าพระเจ้าดูแลเราอย่าลืมคนที่เฝ้าดูเรา นะครับเหมือนพ่อแม่ที่คอยเฝ้าดูลูก นะลูกก็ ใช้ความน่ารักในการตอบแทนพ่อแม่นะเวลาลูก เห็นพ่อแม่เขาก็จะมากอดมาหอม นะมา มาอยู่ใกล้ นี่คือความเป็นลูกนะ เช่นเดียวกันนะครับเราเป็นลูกของพระเจ้า เราก็ต้องอยู่ใกล้พระเจ้าเราต้องแสดงความรักของพระเจ้าเราต้องรู้ว่านี่คือพระเจ้าที่เรารัก เราต้อง สำแดงการกระทำออกมาว่าเรารักพระเจ้าเราอยากอยู่ใกล้เราอยากรับใช้เราอยากใช้ชีวิตให้พระเจ้าชื่นใจ เป็นเหมือนพ่อที่เห็นลูกที่ เชื่อฟังเนาะก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับ ว่าพระเจ้าทรงเฝ้าดูเรา นะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่ ยิ่งใหญ่พระองค์ทรงสถิตอยู่ทุกที่ทุกแห่งทุกหน ไม่มีที่ใดที่พระเจ้าไม่สถิตอยู่ และไม่มีที่ใดที่เราจะสามารถหนีพระเจ้าได้ แต่ตรงกันข้าม พระองค์ทรงสถิตอยู่ทุกที่เพื่อเราจะได้มั่นใจว่าไม่ว่าวันนี้เราจะต้องอยู่กับคนมากมายหรืออยู่คนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่พระเจ้าก็ทรงอยู่กับเรา และเมื่อพระเจ้าอยู่กับเรานั้นพระองค์ไม่ได้ปล่อยเราไว้ให้เราเผชิญกับปัญหาโดดอย่างโดดเดี่ยวแต่พระองค์ทรงเฝ้าดูเราและช่วยเหลือเราและพระองค์ทรงประคับประคองชีวิตของเราช่วยเราในการผ่านปัญหาในวันที่มืดมนแต่สำหรับพระเจ้านั้นไม่มีความมืดเลย ปัญหาที่เราเจอนั้นหรือว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นสำหรับพระเจ้านั้นก็เป็นความสว่างเสมอ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็มีคำตอบและมีทางออกให้กับเราขอให้เรามั่นใจในพระเจ้าขอให้เราใช้ชีวิตให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงดูเรา แล้วก็ให้เรา ตอบแทนพระเจ้าที่พระองค์ทรงดูเราด้วยการใช้ชีวิตอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นพระพรแล้วก็รักพระเจ้า ตอบสนองพระคุณของพระเจ้าด้วยการเชื่อฟังด้วย เราฝากพี่น้องทุกคนไว้กับพระองค์ในเช้าวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ทรงถักทอก่อชีวิตข้าให้เกิดมา ทรง รู้ว่าในใจข้านั้นคิดอย่างไร ทรงครอบครองทางทุกทางที่ข้าเลือกไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะยังถึ ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบินหนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ทรงเฝ้าดู ในทุกคราที่ข้าหลับตา ทรงรู้ว่าใจข้าซ่อนไว้ด้วยอะไร ขอโปรดนำทางทั้งสิ้นที่ข้าจะไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เปี่ยมด้วยรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์